อย่างจริงๆแล้วคุณแม่เนี่ย จะเป็นคนที่เอ็นดูแอปมาก
จริงๆก็เชื่อว่าคุณแม่ก็ใจดีกับทุกๆคนนะคะ
ฮะ
แม่คือคนแรกนะคะที่โทรหาแอปในวันที่เกิดแผ่นดินไหวถูกต้องไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ป่ะ
แม่ของนนท์โทรหาแอปคนแรก
ใช่ค่ะ ค่ะ
ว่าอยู่ไหนลูกอยู่กับนนท์หรือเปล่า
อย่าถามว่าคนนี้คนที่เท่าไหร่อะค่ะ
ไม่ผมนอนอยู่ในบ้านผมนอนอยู่
แต่ คุณแม่คือคนแรกค่ะ
ที่โทรมาเป็นห่วงแอปเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้แล้วตอนนั้นคุณแม่เขาโทรมาว่าไง
ก็โทรมาว่าเป็นไงบ้างแบบโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเออ
ค่ะแต่แอลก็อยู่ที่ทำงาน
เพราะคุณแม่เขาคงห่วงน้องแอปว่าทำงานอยู่ข้างนอกหรือเปล่า
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
แต่แม่ของนนกุลนี่ก็บอกว่าเป็นคนที่เอาง่ายๆถ้า IG แอปลง IG เมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเป็นคนกดไลค์คนแรกๆเลย
กดไลค์เหรอ
ค่ะแล้วก็ทุกรูปค่ะเยอะกว่าคนนี้อีกค่ะ
ครับ ครับ
เอาจริงเหรอ
คือทุกอย่างเอางี้ดีกว่าทุกเรื่องค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความเป็นห่วงเป็นใยความใส่ใจการยินดีอะไรทุกอย่างคือคนนี้สู้ไม่ได้เลยค่ะ
ครับ
คือคุณแม่เป็น FC เลย
ใช่
ใช่
กดไลค์ทุกรูปเลยโอ้
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โหน่ารักมากอ่ะ
ใช่ครับ
แอลแบบไปทำอะไรมาไปออกรายการได้รางวัลอะไรคุณแม่จะมาละยินดีด้วยเป็นไง
อืม
อืม
เหนื่อยไหม
ครับ
เข้าใจ